ศีรษะน้องนะครับ ที่เห็นหมอชี้ให้ดูก่อนนะฮะ กลมๆตรงนี้ครับ ลีลีนี่คือหัวน้องทั้งหมด อันนี้เป็นเบ้าตาขวา เดี๋ยวจะปรับเป็นภาพใบหน้าให้ดูนะครับ จะได้คุณยายจะได้เข้าใจครับ ดูภาพนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตรงนี้เป็นขมับนะครับ กระหม่อมขึ้นมาอยู่ตรงนี้
อ๋อคือนี่ขยายมาเหรอคะถึงแลใหญ่
อันนี้เกือบเท่าของจริงเลยครับ
อ๋อ
สเกลเนี่ยเซนหนึ่งนะ รูปนี้เกือบเท่าของจริงจริงๆ อันนี้เบ้าตาขวานะครับ
อืม
แถวนี้เป็นแก้มเขาครับ
อืม
ตรงนี้เป็นคางเขา นะครับ รูปหน้าก็ประมาณนี้ครับ ฝั่งนี้จะไม่ชัดเท่าฝั่งที่ใกล้อัลตราซาวด์ นะครับ อ่าดูอีกทีนะครับ เห็นนะครับ เห็นเริ่มเห็นตานะครับ เห็นตา เห็นแก้มชัดนะครับ เห็นลูกตาที่อยู่ในตานะครับ เริ่มเห็นดั้งจมูกนะครับ
อืม
เริ่มเห็นดั้งจมูกเริ่มเห็น
อ๋อ
เริ่มเห็นตาอีกข้างหนึ่ง
ไม่ขยับด้วย
อ่า
เห็นจมูกกับปากครับน่านะฮะ
ขยับ อ๋อ
นี่แก้มเขานะครับเขาหมุนนะ
อืม
นี่เขาหมุน อ่า ถ้าคุณยายดูดีเห็นรูหาวครับหาว
อืม ค่ะเท้า
หาว น้องหาว เนี่ยหาว
โอ้ย
นะครับ น้องหาว น้องหาว
อุ้ยน่ารักเชียว
อ่า
เห็น นี่มือนะฮะ
อืมอ๋อ
มือยกขึ้นมาแบบนี้อยู่นะฮะ นิ้วโป้งอยู่นี่ นิ้วชี้อยู่นี่ มาบังหน้าตัวเอง
อืม
นะครับจมูกอยู่ตรงนี้
แสดงว่าเขาขยับอยู่เนี่ย
มุมนี้เนี่ยทำให้เราสบายใจว่าปากเขาปกติไม่แหว่งแน่ๆ
อ๋อ
เราเห็นหน้าเขาชัด โอเคอันนั้นก็เมื่อกี้น้องโชว์มากเลยฮะ
อืม
หาวนี่เราไม่ได้เจอบ่อยนะ แต่ว่าก็ปลาย
อืม
อันนี้ศีรษะครับ
อืม
เราวัดขนาดศีรษะของเขาเพื่อบอกการเจริญเติบโตของเขาได้นะครับ
น่าจริง
ศีรษะเขาวันนี้เนี่ยกว้าง เจ็ด เซนพอดี เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ สาม วัน ซึ่งก็ตรงกับอายุครรภ์ของคุณแม่วันนี้ประมาณ ยี่สิบเจ็ด สัปดาห์ นะครับ เจ็ด เซนเนี่ยเกือบเท่าลูกเทนนิสครับ ลูกเทนนิส เจ็ด เซนครึ่งครับ
อ๋อ
ก็พอจะจินตนาการออกใช่ไหม
ใช่
อันนี้กระดูกสันหลังนะคุณแม่ครับ
อ๋อ
เหมือนทางรถไฟ ส่วนข้างๆเนี่ย คือซี่โครง
ดีกว่า
ครับ อันหนึ่งที่ดูง่ายเลยเวลา คนที่ไม่คุ้นเคยกับอัลตราซาวด์คือหัวใจฮะ
ที่เต้นอยู่นะคะ
เห็นหัวใจเต้นสี่ห้องเห็นไหมฮะ
อ่าค่ะ
แสดงว่าหัวใจตก
หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับเป็นหัวใจ
อืม
หัวใจเขาจะมีสี่ห้องแบบนี้ ครับ อันนี้พุง เออเด็กจะพุงกลมๆแบบนี้นะครับ จะไม่เหมือนผู้ใหญ่
อืม
ผู้ใหญ่ถ้ากลมขนาดนี้แปลว่าต้องอ้วนมาก แต่เด็กเนี่ยจะพุงกลม เรากำลังจะวัดพุงเขา หมายถึงว่าคล้ายๆเราวัดเอวผู้ใหญ่ วัดเป็นเส้นรอบวง พุงวันนี้ก็เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด พอดีเหมือนกัน นะครับ เพราะนั้นก็ก็แปลว่าเขาก็โตตามวัยตั้งแต่หัวมาถึงพุง
ปกติอ่าอ่า
นะครับ แล้วก็ สุดท้ายก็มาดูขา ดูขาเพื่อให้รู้น้ำหนักโดยประมาณ นะครับ ก้นอยู่ตรงนี้หัวเข่าอยู่ตรงนี้ กระดูกชิ้นนี้เป็นกระดูกชิ้นที่ยาวที่สุดในร่างกาย นะครับ น้องดิ้นเยอะนะครับ ก็ ก็ต้องตามไปจับภาพ เอ่อ ปกติเราชอบให้น้องดิ้นเยอะนะครับ เราไม่กลัวเขาดิ้นเยอะ ดิ้นเยอะแปลว่าเขาแข็งแรงดี เออเขายังไม่ยอมให้ดูขามาดูอย่างอื่นก่อนก็ได้คุณยาย ตรงนี้คือคือหว่างขาเขาขาเขาเป็นรูปตัว วี แบบนี้นะครับหว่างขาตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณที่บอกว่าเป็นหญิงหรือชายคุณแม่ตกลงลูกคุณแม่เป็นหญิงเป็นชายครับ
ไม่รู้
คุณยายดูออกไหมครับเนี่ยฮะ
อ๋อค่ะอ๋อ
ชัวร์และมั่นใจ
ทีแรกนึกว่าเอ๊ะระวังนะ
อืม คุณคุณแม่ไม่เออคุณยายไม่ต้องลุ้นอ่ะหมอไม่หมอยังไม่เคยผิดเลยครับสามสิบปีที่ผ่านมา เออคือคือคือถ้าไม่เห็นเราไม่บอกไงครับไม่ใช่ว่าเก่งกาจอะไรหรอกคือถ้าชัดเราถึงจะบอก
อ๋อ อืม อืม
วันนี้น้องหนักหนึ่งโล หนึ่งจุดศูนย์สามห้าก็คือหนึ่งโลกับ เท่าไหร่อ่ะสามสิบห้ากรัม หนึ่งโลไม่ถึงครึ่งขีดนะครับเล็กไหมใหญ่ไหม หนึ่งโลประมาณเนี้ยหนึ่งโลกับอีกสามขีดเอ๊ะหนึ่งจุดศูนย์สามเนี่ยเท่ากับเด็กยี่สิบเจ็ดสัปดาห์
อืม
ก็คือโตตามเกณฑ์
โอเค
กลมเอ๊ะ ครับ ได้โอเค วิญญาณยังเป็นลูกสาวอยู่นะ
<laughs> อยากได้
รับรองไม่รับรองไม่มี
อยากได้หลานสาว <laughs>
ไม่มีอะไรโผล่ออกมา